สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านพบกับผมก๊อฟนะครับก็ มาดูกันว่าราคาก่อนที่สมาคมจะเปิดตลาดเช้านี้เนี่ย ก็เคลื่อนที่อยู่ในกรอบแคบๆนะครับตั้งแต่ช่วงตี 5แล้วนะครับเหวี่ยงอยู่ 2-3 เหรียญไม่เกินนี้เองนะมาดูกันว่าจะขึ้นต่อได้ไหมนะครับหรือว่าแถวเนี้ยขึ้นมาเริ่มตื้อแล้วกำลังจะลง มาดูราคาประกาศจากสมาคมค้าทองเมื่อวานก่อนนะครับมีการปรับตัวทั้งหมด2ครั้งนะครับโดยเปิดตลาดนะครับ ที่ 27,000 ถ้วนนะครับและรับซื้อคืน 26,900 นะครับสำหรับทองคำแท่งนะครับทองรูปพรรณขายออก 27,500 ครับและรับซื้อคืน 26,408 บาทนะครับค่าเงินบาทเคลื่อนที่อยู่ 31.09 นะครับถือว่าค่อนข้างต่ำนะครับ Gold Spot เนี่ยเคลื่อนที่บริเวณ 1,836 เหรียญนะครับแล้วก็ใช้ราคาปิดตลาดนะครับในช่วง 4:45 เนี่ยราคาทองคำแท่งเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นมา50 บาท ขายออกที่ 27,050 ครับและรับซื้อคืน 26,950 บาทนะครับในขณะที่ทองรูปพรรณขายออก 27,550 นะครับรับซื้อคืน 26,469 บาทนะครับ ค่าเงินบาทอ่อนค่าขึ้น2 สตางค์นะครับ 31.11 นะครับ Gold Spot ปรับขึ้นมาเนี่ยเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ 1,838.5 นะครับสมาคมขึ้นมา50 บาทนะครับผมคราวนี้มาดูกัน ค่าเงินบาทที่พี่เห็นตอนนี้เป็นเวลา 7:30 นะครับนิดๆเองนะค่าเงินบาทเนี่ย 31.19 เคลื่อนที่หลุดแนวรับ 31.05 นะครับเมื่อวานทำจุดต่ำสุดนะครับ 31.02 นะครับ ไม่ถึงรับถัดไปที่ 30.91 นะครับแล้วก็ปรับตัวขึ้นเลยนะครับ ยืนเหนือบริเวณแนวต้าน 31.17 ขึ้นมาแล้วนะครับถ้ายืนได้ก็จะมีแนวต้านถัดไปที่ 31.36 indicator ปรับตัวขึ้นนะตี trend line ลงมาปุ๊บเริ่มเบรก เส้น trend line ขึ้นมาแบบนี้โอกาสที่บาทอ่อนค่าในวันนี้มีนะครับถ้าบาทอ่อนค่าก็แสดงว่าจะส่งผลบวกต่อราคาทองคำแท่ง และทอง Gold Future นะครับตอนนี้ก็มาดู ทองคำแท่ง 965 นะครับภาพนี้เนี่ยทำให้ดูใน time frame ที่สั้นลงอย่างไร 4 ชั่วโมงเราจะเห็นการขึ้นการพักนะครับในชุดนี้นะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ 27,110 บาทนะครับ ให้ความสำคัญกับแนวรับนะครับ 26,950 เป็นทางผ่านมากกว่าเคยยื้อนะครับแล้วก็ พักลงไป ที่แนวรับถัดลงมามีแนวรับที่ 26,780 ครับสำหรับทองคำแท่ง 965 indicator ปรับตัวขึ้นนะเมื่อวานเนี่ยเขาชนต้านเห็นไหมครับ เขาชนจุดสูงเดิมแล้วพักลงมาแล้วก็ หาพื้นที่เพื่อขึ้นใหม่อีกครั้งเพราะถ้าหากว่าไม่พักเลยเนี่ย มันขึ้นต่อไม่ได้แล้วนะครับเนี่ยเขาก็ยังขึ้นต่อได้อีก ให้ความสำคัญกับแนวต้านอ๋อใกล้ๆเนี่ย ตอนนี้อยู่ 27,110 ใช่ไหม ต้านอยู่ 1,120 ถ้ายืนได้ก็อันนี้ก็สำคัญนะครับ 27,340 แถวนี้เป็นจุดสูงเดิมนะครับ แถวนี้ indicator ยังคงปรับตัวขึ้นก็ ให้ระวังเรื่องค่าเงินบาทมากกว่าสำหรับทองคำแท่งนะครับ ตอนนี้มาดู Gold Spot เช้านี้ก็เนี่ยเคลื่อนที่อยู่เนี่ยตั้งแต่ตี 5นะครับ 20,000 ไม่ใช่ละ 1,834 เหรียญก็วิ่งอยู่เนี่ย 33 34 35นะแถวนี้นะครับ แต่ก็ยังไม่หลุด 30 นะครับเช้านี้นะครับ ให้ความสำคัญกับแนวรับ 1,827 เหรียญนะครับ ถ้าหลุดก็ทรงเมื่อคืนนี้ แนวรับถัดไป 1,815 นะครับ เมื่อคืนนี้โลสุดประมาณใกล้ๆนี้แหละ10 17 18 ประมาณนะครับ โดยประมาณจะประมาณนี้แล้วแต่โบกนะครับ แนวต้านที่เดิม 1,836 เห็นไหมครับเนี่ยยื้อแถวเนี้ย ถ้าไม่ผ่านก็จะวิ่งอยู่กรอบเนี้ยครับ 36 ถึง 27 จะอยู่ประมาณเนี้ยครับ แต่ถ้ายืนเหนือ 1,836 ได้ต้านถัดไป 1,846 เหรียญครับ indicator ยังคงปรับตัวขึ้นนะ ก็มีการพักตัวลงมาเมื่อวานนะครับ แล้วก็ งัดกลับขึ้นมาอีก มีเพียงเท่านี้สำหรับ เช้านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากสมาคมค้าทองและขอขอบคุณพี่ๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ